สบายดีพี่น้องสบายดียาม
เบิ่งขี้ดื้อป้าเถอะ
สายๆพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พาน้องโชคไปบ้านโนนสูงกับพี่น้อง รถก็แสลกพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เกือบตายทั้งพ่อทั้งลูก
นี่ว่าแสลกล่มโลด
รถล้มพี่น้องเอ้ยขาทั้งเกตมือโอ้ยขาพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง ต้องโชคไปใช้โชค
สบายดีพี่น้อง
บ่โชคเลยไปน้ำโชคก็เกือบตายทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่ในครัวพี่น้องสังเกตโคน้ำโมง
ล่ม ล่มปางงาง
คนขับซัวอย่างพี่น้องเอ้ย
แนบแต่ทั้งทางพี่น้องบ่ได้แนบทั้งทางดอก
ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องเฮาสิไปไสมื้อนี้พี่น้อง เอาเข้าจนบาด
หัวเขาจะบาดตี
มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านโนนสูงพี่น้อง
มาหอดก็มีสมา มีสมาอยู่สมซื่อบ้านโนนสูงอยู่เนาะสูงตรงออกอย่างงี้
จังแม่น
บ้านโนนสูงมีเท่าจักหลังเนี่ย สองสามหลังนี่
โอ้ยไป ไปสิฮู้
อาจารย์โนนสูงแต่นี่นี่ก็โนนสูงแต่นี่นี่
เอารถคันน้ำดำเคลียร์ๆมาพี่น้องรถล้มในขัวนี่ เกือบตายทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่
โอ้ตายด้วยลูกให้มายัดเป็นยัง
ก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเข้าไปเบิ่ง จอบเขยหล้าพี่น้องเพิ่นบ่สำบายพี่น้อง ผู้เดียว
ชิ้น
สบายดีพี่น้อง
อันไข่กับชิ้นเป็นต่อ
ได้ยินลักษณะเป็นแบบนี้เฮา
สงสัยมันเปลี่ยนกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ให้มานะ
เปลี่ยนกัน
เฮ้ยเพิ่นเบิ่งเอาไปเลยนะ
เบิ่งบ่ลูก
เอาชิ้นเป็นยังไง
เบิ่งแม่นเอาสิเป็นหยัง
เห็นบ่สาย
ฮะ
จำพ่อเพิ่นจัง <laughs> พอพาลงนะว่าจังสะเลอสะเล
นี่เห็นบ่ โชคเห็นอยู่สายนี่โชค
บ่เป็นคือทรงนี้ทรงนี้
โอ้แม่แปลเลย
โชคนี่บ่
ท่านในวัดบ้าน
แต่ฮอดบ้าน
เอาหัวเขาตั้งไว้เลย
แม่มันจะหลับอีกจัก
ฮะ
อย่านอน
จะนอนอีกจัก
นอนมาทาง
โอ้ยนอนตลอดนอนนอนรถนะ
มันลื่นทาง
ไปตลอดแล้วจนสิ้นแล้วไปนะ
มันลื่นไหม
นี่นี่มานอนเฝ้าแม่เหรอ
อืม
เฒ่าแม่กันพ่อ
หนึ่งนะ
เขยหล้าบ่สบายพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยมเพิ่น
เมื่อวานนี่ไข้ขึ้นแห้ง
ยังทั้งขี้ทั้งหากบ่
ยัง
ทั้งขี้ทั้งหากบ่
เออ
โอ้
มันขี่ทั้งห้า
ท้องท้องท้อง
แต่แต่เบิ่งเจ้า
เบิ่ง
แปลกที่มันมันมีเคยเห็น
เป็นน้องเดียวแล้ว
เฟ่
เออ
เคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่
ไปเห็น
<laughs> เคยเห็นอยู่บ่
เออ
เอาบ่น้องนี่
ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงนี่เอาบ่เอาไปดู
อ้าวแล้ว
อืม
โตก็เคยไปมันบ่มี
อืม
ไปหาน้อง
อืมมาแม่นเอาบ่
ว่าใหม่ใจเลย
<laughs> เบิ่งแท้
อันนี้เด็กเขา
นอน
มันเป็นลำห้วย
ยังสุ
เออ
ยังสุ
ย่างรถทงไปเห็นหมด
หืม อีหยังทำเฮ็ดหยัง
เอาไอ้ชาจะมา
อืม เบิ่งพอนี่
เบิ่งกล้องแล้ว
เบิ่งกล้อง
ไปสว่าง
ยามคุณ
ก็แต่ถ้าเราห้าเห็ด อะไรก็เป็นไปได้ใช่ไหม
แต่นั้นก็พอ
สวนก็เป็นอะไร
หาเฮ็ดอีแหละ เนาะ ว่าคนสิได้นี่ เอานิ้วจักมองมัน
โลกพลาด
มันมี
แต่ว่าแถวนี้ลายอีหลี
เอาเมื่อ
แถวนี้ลายยอมรับลายอยู่เบิ่งเป็นแต่
แต่ เมื่อเช้านี้ก็ได้สามหมื่น
ป้า
เรามาแล้ว
ช่วยไปนี่ก็สมมุติ
เจ้า เนี่ยแต่โดนไม่ค่อยไปนาทีเองนะยังไม่ก็พ่นอยู่วังสุดก่อน
ลำห้วยนั่นหนอนะ
เรา
อ่าไปไปหาเฮ็ดเอากันไปโชคไว้
จ้า
ไปเขาเดียวนี่ เออไปเขาเดียวเนาะ
ป้าให้คนไข่เอาเด้อโชคนี่เด้อ สิไปหาเฮ็ดนี่
น้ำก็ได้อยู่ กินน้ำหมอนี่คอยกินนมแล้วเอามันกินนม
อากูสั่งให้กินนม
หาเฮ็ดเนาะ ได้จังหมู่หนึ่ง
ยายาขึ้นจะไป
ไปนะที่ค่ะ
ยาพูดเนี่ยเขา
อยู่น้ำน้ำโชคว่าไปกันน้ำโชค เนาะอ่าตากตากตาก ว่าน้ำปูพุ่นเนาะ
ยังซ่านี่แล้วเนาะ มือหนึ่งสองมือ
อืมท่านหอดเที่ยงขอ
เลี้ยงเองเลี้ยงเลี้ยงเองแล้วแล้วเลี้ยงเองเขา
ไปเล่นอย่างเงี้ย
ตอนนั้นตอนนั้นเจ้าของเฮ็ดแล้วเลี้ยงเองแล้วมันสั่นบ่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 
เล่นเละชอบ
มันอย่าอย่าซอกเด้อ เมื่อยรอว่าเลี้ยงเองนี่น้ำสโลมนี่
ช่วงโคกมันพูดแล้ว
เออ
อ๋อ
ที่เขาก็ซื้อมา
อย่าโปดอย่าเหี่ยมก็ยากแล้วเนาะ
โทรไปหาหมอหวานนี่
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ย่างเลย ก็ให้ผู้ถือให้
บ่
เขาห้องน้ำก็
ผู้ถือก็ผู้ถือก็มีสบายกัน
อยู่กิน หึ
สิไลฟ์สด
เลยเด้อ
ถ่ายรถ
มื้อนี้เราเอาเอาโทรศัพท์มาให้เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์กับไผอีก ลำไย มาให้นำ
เออหมากลำไยเจ้าปัน
โดย โดย ไป ลำไย
เอาคือคอมเมนต์เขาไว้แท้
ลำไยพี่น้องก็บ่
แป๊บนึง
โดยโดย ลำไยก็มันชุกจังเลยนะจนมันแตกลำไยนะ มันแต่หึง
โอ้ยเฮียเด้
บ่ได้มา เป็นแต่ละงานหลายเนาะ เออนึกเอียงนี่ก็ ดูของเพิ่น
มันจิกจะบอก
บ่เด้บ่ได้ชี้ข่อย แป๊บๆๆเมื่อกี้นี่แต่ลำไย
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทั้งนั้นอีก
จะส่ง ลำไยฝากมาเพิ่นพี่น้องบ่มีหยังเนาะเฮาก็
อิดนะไปโกดอีหยังมันมันจังไปหอดผุน
บ่บ่ได้กดหยังในโทรแบบเข้าไปในหม้องคันโฆษณาแล้วมันคือบ่มาวะสงสัยเอา
สงสัยไปกดถูกอันนั้นเด้มันติ๊กติ๊กไว้แล้ว
โอ้แบบว่าเจ้าเฮ็ดนำบ่
อ้อ
โอ้ยันแม่นซั้นแหละ
ไปติ๊กอยู่ในสตูดิโอเด้
ยันแม่นแม่นแล้วซั้นแหละ
นั่นแหละแต่ว่าบ่ได้เข้านะหั้นเด้
โดยไปเฮ็ดแล้วเอาแล้วมันคือบ่ได้ตายแท้ๆเขาบอกแล้วเขาบอกเทื่อละสิอันบ่มันก็หมดแล้ววะ
บ่มันบ่ได้บล็อกดอกแต่ว่า
โดย
สงสัยเขาไปติ๊กในเวลาสิโหลดคลิปสิใส่ภาพหน้าปกคลิปหั้นเด้
โอ้แม่น
สิไปติ๊กนะหั้น
ยันแม่น ข้อยก็วางไว้โทรศัพท์
มันก็เลยอันนี้
อ๋อ
ฮอดโนนสูงกึกเลยวะ
นอนนอนเชิงคึกเลยเนาะว้ามาก็รถล้มอีกโอ้ยเกือบไปวะ
มาพัดโลดล่มโอ้ยเนาะจะแม่นสาด
เออ ล้มในครัวนั่นแหละพอดีครัวพอดีมาลง
ครัวใหญ่เรานี่บ่
โดยโดยแม่นลงมาแบบนี้
อืม
ข้อยก็มือข้อยก็แต่นี่ก็เท่าหมดแม่มันก็ตีนแตกคือกัน
นำโชคบ่เจ็บติ
บ่บ่เป็นหยังบ่ลงฮอดบ่ฮอดพื้นซ้ำอาจารย์หัวแตกวัดพื้นก็ตายทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ลงแงถือว่ามันก็สิบุญเติบมันมีแนวอันนั้นแล้วค่อยหนึ่งนะ
เออ บุญบุญบุญมีบุญหลาย
บุญอยู่ บุญอยู่ว่ะโอ้ยว่าตายแท้ๆบ่ฮอดเรือนแท้ๆว่ะ
อืม
บ่ฮอดโนนสูงแท้ๆว่ะ
โอ้ยเนาะจะแม่นอุตส่าห์สิมาก็ได้
อืม ว่าสิสิมาว่ะ
ค่ารถลงอีกพี่น้องเอ้ย
ทางก็บ่
บ่าวไทยพ่อน้องนำโชค
ทางก็บ่ได้เปื้อนปานใดทางนั้นน่ะ
บ่เลขออกมื้ออื่นติฮึ
มื้ออื่นออกโดยแม่นแม่นมื้ออื่นนี่ออกเลข
เอ้า บ่รู้เรื่องรู้ราว
จะไปหาเห็ดก่อนบาดนี้เราก็สิไปหาเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
อาเอามาซิมดูก่อนบักลำไย
นั่นน่ะมาชิมลำไยมาให้เพิ่นยังบ่ได้ชิมโพดเด้เจ้าจั่งใดๆที่ลำไยมาให้เพิ่น
เออ ขอบใจหลายๆ
โอ้ยขอบใจ
ในเรือนเพิ่นเองนะป๊าดตัวมันสุกแฮงจนมันแตก
ในเรือนตัวเอง โดยมันแตกหมดแล้วมันสุก
อืมเมื่อวานนี้เราซื้อมาอันมันแตกแล้วมันอยากมีกลิ่นเลยนะ
อืมมันอยากมีกิน
กลิ่นมันอยากตุง
ตอนนั้นผัดต้นใหญ่ๆผัดดำนาก็บ่ได้มาเลยมันมีสองต้น
ป๊าดแต่มันสุกแฮงจนมันแตก
แม่น
น่ะนี่
มันแตกเลยเนาะ
อืม
แต่มันมันกระดูกยันบ่หวานปานใดข้อยว่า
แม่นบ่
โดยหวานอยู่บ่มันอยากจางบ่จางบ่พอกินอยู่บ่
หือ หวานกว่าเราซื้อมาอีก
โดยตัวหนึ่งผัดมันมันเหียนหมดแล้ว
ซื้อมาแล้วโลโลหกพันกีบ
อ๋อโดย
แล้วบัดนี้อืมอันนี้แพง
ๆนี่แฮ่งถูกแล้วเขาขายแถวบ้านสิบบาท
ไปซื้อห้าหนึ่งนะโลเจ็ดพัน
โอ้หมากลำไยนี่ปานยังแพงอยู่มันลำไยหลายปานนี้ก็ยังแพงเนาะปกติสิบบาทเขาขายแถวบ้านเลาะขายนะถุงละสิบบาทโลละสองพันกีบก็มี
ขอบใจเลยนะ สิอยู่น้ำปู่อยู่นะน้ำโศกนะสิไปหาเห็ดกันนะ
โดยขอบใจ อยู่นำแม่ใหญ่ย่า
อืม
มันบ่ให้ดอกกินนมแล้วล่ะแต่ดำนาก็พุ่นละเที่ยงบ่ได้จะได้กินขึ้นมาเอานะ
เออเออเออ
มันบ่ค่อยให้ดอกเพิ่นน่ะ
เก่งเนาะ
แม่นอยู่ คือแต่ว่าไปนำขี่รถนำตลอดแหล้วบ่ได้ให้ได้ฮ้อง มาฮอดมันอ๋อไปผิดพลาดหยังเด้บ่แล่มลงไปโอ้ยตายแท้ๆว่ากันนี่สิบ่ฮอดแท้ๆโอ้ยว่ะจน
เรือหล่มบัดจอดตาบอดบัดเขา
แม่น จนขาสั่นหมดเลย ขาอ่อนหมดแล้วล่ะย้านลูกเป็นหยังเนาะ
แม่นแล้ว
พ่อแม่น่ะใครเดะ
อืม
ลูกติ
ผู้ใหญ่เจ็บยังว่ามัน
มันมันสิ
หูเรื่องเนาะ
แม่นผู้ใหญ่ก็ได้มันถือจั่งซี้มันบ่ปัวบ่คืนไปแล้วว่ะก็ได้ปอกลงไปมันสิม้อย มันก็สิตายซะแล้ว ผู้ใหญ่ยังว่าใครเด้
แม่นเหรอ
เนี่ยไปไปมาหยังเพิ่นนั่นน่ะ อ๋อบ้านห้วยปังนั่น จุ่มคนบ้านจุข่อยนั่นแหละ เพิ่นนี่ก็
อืม
สิไปแล้วบัดเฮาก็สิไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเอาลำไยมาให้เพิ่นเอาโทรศัพท์มาให้เพิ่นอีก
จะได้หลายเด้อหมาลำไย
โดยขอบใจ
บ่าวภูไท
เอาลำไยมาแล้วก็มาให้โทรศัพท์
มันแตกเบิดเลยนี่
แม่น
มันสุกโพดแล้วมันแตก
คือว่าเลือกคักอยู่เดะเนาะ ไปเลือกคักอยู่มัน
ไปปล่อยให้มันสุกโพดหลาย
โดยแม่น ว่ามันหลายแด่ก็บ่ได้มาเนาะว่าจะมาวานนี้ผัดลกหญ้าอีกหญ้าก็ยังบ่แล้วอยู่ เฮ็ดนานำหลานสาวบ่ได้เฮ็ดนำแม่
อืม
ไปก่อนพี่น้องแค่นี้แหล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ลงจบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี